ผลไม้ที่น้องหมากินได้กินไม่ได้ อี พี หนึ่ง
แอปเปิลนี่กินได้ไหมคะ
แอปเปิลกินได้นะครับ แต่ว่าต้องเอาเมล็ดออกก่อนเนาะแอปเปิลเนี่ยมีไฟเบอร์มีวิตามิน A วิตามิน C เนี่ยช่วยเรื่องอ่าระบบสายตาแล้วก็ระบบขับถ่ายด้วย
แล้วมะม่วงล่ะคะ ทานได้ไหมคะ
มะม่วงเนี่ยจริงๆมะม่วงสุกทานได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ควรทานเยอะเพราะว่าน้ำตาลสูง แต่ถ้าเป็นมะม่วงดิบมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยคือกินไม่ได้เลยเพราะว่าอาจทำให้น้องท้องเสียได้ด้วย
แล้วองุ่นล่ะคะ ทานได้ไหมคะ
องุ่นนี่คือผลไม้ต้องห้ามของน้องหมาเลยคือทานไม่ได้เลยนะครับอันตรายต่อน้องหมามากๆเลยนะครับอาจทำให้อ่าไตวายเฉียบพลันได้เลย
ส้มน้องหมาทานได้ไหมคะ
ส้มเนี่ยจริงๆน้องหมาทานได้ครับแต่ว่าอาจจะทานได้ไม่เยอะเพราะว่าถึงแม้ว่าส้มจะมีวิตามินซีสูงช่วยสร้างภูมิต้านทานแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์เป็นกรดเหมือนกันกินเยอะก็อาจจะท้องเสียได้
แล้วอย่างเชอร์รี่ล่ะคะ
เชอร์รี่นี่กินไม่ได้เลยครับเพราะว่าเชอร์รี่เนี่ยเม็ดของมันเนี่ยมีสารพิษที่ชื่อว่าไซยาไนด์อาจทำให้น้องซึมแล้วก็ถึงขั้นที่น้องเนี่ยหมดสติได้เลย
แล้วอย่างนี้กล้วยอะค่ะ ค่อนข้างย่อยย่อยง่ายอะค่ะ กล้วยน้องหมาทานได้ด้วยไหมคะ
กล้วยน้องหมาทานได้ครับมีไฟเบอร์สูงมีวิตามินสูงด้วยแต่ว่าทานเยอะก็ไม่ดีเพราะว่ากล้วยก็น้ำตาลสูง
แล้วก็ช่วงนี้หน้าทุเรียนนะคะ แล้วอ่ะทุเรียนน้องหมาทานได้ไหมคะ
ทุเรียนเนี่ยจริงๆไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำเลยนะครับถึงแม้ว่าจะรสชาติอร่อยสำหรับเราใช่ไหมแต่สำหรับน้องหมาเนี่ยมันน่าจะหวานเกินไปพูดง่ายๆคือน้ำตาลสูงกินไปสักพักเนี่ยอาจจะอ้วนแล้วก็ตับของน้องหมาเนี่ยก็จะทำงานหนักด้วยครับเสี่ยงเป็นท้องอืดด้วย